สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงพฤติกรรมของอีกา ซึ่ง อีกาเนี่ยถ้าเปรียบเป็นมนุษย์นะ ก็เป็นคนที่ หน้าตาขี้เหร่ หน้าตาดูน่ากลัว แต่จริงๆฉลาดมาก อีกาเนี่ยความจริงอ่ะมันเป็นนกที่ฉลาดมาก แล้วมันเป็นนกที่หน้าตาน่ากลัว คนส่วนใหญ่เลยจะมองว่าอีกาเนี่ย อีกาเนี่ยเป็นนกแม่มด เป็นนกอาถรรพ์ ภาพลักษณ์ของอีกาก็คือ อีกาเนี่ยเป็นนางมารร้าย อีกาชอบแกล้งเหยี่ยว พฤติกรรมของอีกาก็คือว่าอีกาเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมคือชอบ ไล่ชอบแบบอีกาเนี่ยเวลามันเจอเหยี่ยวนะ มันจะรวมตัวกันนะ ประมาณว่าเหมือนหมาหมู่อ่ะ พฤติกรรมของอีกาเนี่ยนะ เวลามันเจอเหยี่ยวอ่ะ มันจะรวมตัวกันเลยนะ แล้วมันก็จะแบบ ตามกัดจิกไล่จิกไล่กัดตลอดเวลา เพราะมันรู้ว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นนกที่อันตรายมาก แล้วเหยี่ยวเป็นนกที่เก่งมาก เหยี่ยวเนี่ยมันเป็นนกที่อันตราย แล้วเหยี่ยวอ่ะมันเป็นนกที่เก่งมาก เหยี่ยวอ่ะมันเป็นสัตว์กินเนื้อ แล้วมันล่า มันสามารถล่าสัตว์น่ากลัวน่ากลัวได้ด้วยนะ เหยี่ยวบางตัวเนี่ย จับ สามารถจับจระเข้กินได้ เพราะว่า นกเหยี่ยวอ่ะมันเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ เหยี่ยวมันมีสาย มันเหยี่ยวเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ แต่ถ้าเป็นเหยี่ยวภูเขาเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก เหยี่ยวภูเขาเนี่ยนะ ตัวมันใหญ่มาก แล้วมันสามารถล่า มันสามารถจับแกะ ที่โตแล้วอ่ะกินได้ มันสามารถจับแพะภูเขา จับแกะไปกินได้ คือเหยี่ยวเนี่ยเป็นสัตว์ ที่น่ากลัวมาก คนที่อาศัยอยู่ตาม ตามต่างจังหวัดอ่ะ คน คน คนยุโรปอ่ะ คนยุโรปที่มีอาชีพเลี้ยงแกะเนี่ย เขาจะกลัวเหยี่ยวมาก เพราะเหยี่ยวมันจับเด็กไปกิน เหยี่ยวเนี่ยนะ มันเป็นสัตว์ที่แบบเก่งมากอ่ะ สามารถจับเด็กเล็กๆไปกินได้ จับนะ มันเวลามันจับมันก็คือมันบินมาแล้วมันก็โฉบขึ้นไปเลยอ่ะ มันสามารถจับทารก จับเด็กอายุสองขวบสามขวบอ่ะไปกินได้ เพราะเหยี่ยวเนี่ย เหยี่ยวบางสายพันธุ์เนี่ยมันมีน้ำหนักตัวเยอะนะ แล้วขนาดมันใหญ่ เพราะเหยี่ยวมันเป็นนก เออเหยี่ยวเนี่ยมันเป็นนกนักล่า มันเป็นนกที่มีขนาดใหญ่มาก เหยี่ยวจับงู เหยี่ยวจับหนู จับงู เหยี่ยวจับหนูกิน จับงูกิน จับกระต่ายกินนะเรื่องปกติ แต่เหยี่ยวบางตัวเนี่ย จับเด็กกิน จับงู จับงู จับหนู จับกระต่ายอะเรื่องปกติ แต่เหยี่ยวบางตัวเนี่ย เออ จับจระเข้กิน จับปลาตัวโตไปกิน จับปลา จับจระเข้กินได้ จับเด็กไปกินได้ คือเอ๋เคยดูในคลิปนะ ใน YouTube อ่ะ เหยี่ยวบางตัวเนี่ย บินโฉบนะ แล้วก็หิ้วเด็กอ่ะ เหยี่ยวบางตัวนะ มันบินโฉบอ่ะ แล้วมันหิ้วเด็ก เด็ก เด็กอายุประมาณหนึ่งขวบอ่ะ มัน มัน มันโฉบเด็กอ่ะ ขึ้นไปเลยอ่ะ มันโฉบเด็กอ่ะ ขึ้นไปเลยนะ แต่โชคดีนะ ที่ว่าคน คนเป็นพ่อเขาเห็นพอดีไง เขาก็เลยเอาปืนอ่ะยิง คือเหยี่ยวอ่ะ มันโฉบ มันโฉบเด็กทารกอ่ะ ขึ้นไปกิน ถามหน่อยว่า ทำไมอีกาเวลามันเจอเหยี่ยวอ่ะ มันถึงชอบ ไล่จิกไล่กัด จริงๆแล้วอีกาเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่ถูกเข้าใจผิดนะ คืออีกาเนี่ย เวลามันเจอเหยี่ยวเนี่ย มันจะชอบแกล้งเหยี่ยว คนส่วนใหญ่เวลามองอีกาเนี่ยจะมองว่าอีกาเนี่ยนิสัยไม่ดี ขี้แกล้ง ชอบไปละลาน ชอบไปแกล้ง คืออีกาเนี่ยมันเกลียดเหยี่ยวมาก ไม่ว่ามันจะเจอเหยี่ยวที่ไหนก็ตามนะ อีกามันเป็นสัตว์ที่เกลียดเหยี่ยวมากอ่ะ ไม่ว่ามันจะเจอที่ไหนมันจะไปแกล้งอ่ะ แล้ววิธีการแกล้งของมันก็แบบแสบอ่ะ อีกาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าเหยี่ยวไง แต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่มีปาก ปากของอีกาเนี่ย ปากใหญ่ ปากแหลม ปากแหลม ปากใหญ่อ่ะ อีกาก็จะชอบไล่จิกเหยี่ยว เหยี่ยวก็จะหนี วิธีที่เหยี่ยวใช้กับอีกาก็คือมันจะพยายามบินขึ้นที่สูงอ่ะ พออีกาหายใจไม่ออกมันก็จะตกร่วงลงมาเอง พอมันตกร่วงลงมามันก็จะบินกลับรัง ก็คือว่าตัวร้ายที่แท้จริงอ่ะก็คือเหยี่ยว เพราะเหยี่ยวอ่ะมันเป็นนกกินนก คือใครเคยดูคลิปที่ว่าเหยี่ยวอ่ะมันไปจับ นกกระจาบกินอ่ะ คือเหยี่ยวอ่ะ เป็นนกกินนกนะ เหยี่ยวเนี่ยเป็นตัวร้าย เพราะเหยี่ยวเนี่ยเป็นนกกินนก เหยี่ยวชอบกินลูกนก เหยี่ยวกินลูกอีกา เหยี่ยวกินลูกนกแก้ว เหยี่ยวอ่ะมันเป็นนกกินนก แล้วเหยี่ยวมันก็กินเหยี่ยวด้วยกันด้วย เหยี่ยวตัวใหญ่ นกเหยี่ยวตัวใหญ่ กินเหยี่ยวตัวเล็ก เพราะว่าเหยี่ยวมันเป็นสัตว์กินเนื้อ มันไม่เหมือนอีกา อีกากินทุกอย่าง นกพิราบกินทุกอย่าง อีกา อีกากินทุกอย่าง อีกาเนี่ยมันกินทุกอย่าง นกพิราบมันก็กินทุกอย่าง แต่เหยี่ยวกินแต่เนื้อ นกเหยี่ยวเนี่ยมันเป็นมันเป็นสุดยอดห่วงโซ่อาหารนะมันอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะว่าพญาเหยี่ยวเนี่ยพญาอินทรีพญาเหยี่ยว นกเหยี่ยวนกอินทรีอ่ะมันเป็นสัตว์กินเนื้อ มันไม่ได้กินพืช อีกามันฉลาดมันรู้ว่าเหยี่ยวเนี่ยมันเป็นสัตว์นักล่าและเหยี่ยวเนี่ยเหยี่ยวเนี่ยหิวจัดเหยี่ยวที่นกเหยี่ยวที่หิวจัดนะ จับนกตัวเล็กกว่ากิน เหยี่ยวที่หิวจัดเนี่ยจับนกพิราบกิน จับลูกจับลูกเหยี่ยวกินจับลูกนกกระจาบกิน อีกาเนี่ยตัวเล็กกว่าเหยี่ยวนะแต่อีกามันเป็นสัตว์ที่ฉลาด อีกาตัวเล็กกว่าแต่ใจใหญ่ เวลาอีกาเจอเหยี่ยวที่ไหนนะมันจะรีบเข้าไปแกล้งเลยมันจะชอบบินเกาะหลังเหยี่ยวแล้วก็ มันฉลาดนะ วิธีที่อีกาใช้แกล้งเหยี่ยวก็คือว่ามันพยายามอ่ะจะบินไปเกาะที่หลังเหยี่ยว พออีกาเนี่ยพออีกามันบินไปเกาะที่หลังเหยี่ยวปุ๊บมาเหยี่ยวทำอะไรไม่ได้แล้วไง พออีกาเนี่ยบินไปเกาะหลังเหยี่ยวปุ๊บนะวิธีที่มันใช้ก็คือพอมันอีกาจะพยายามอ่ะบินไปเกาะที่หลังเหยี่ยวแล้วมันก็จะจิกหัว จิกหัวปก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 จนเลือดออกก็มีวิธีที่เหยี่ยวอ่ะจะใช้กับอีกาก็คือมันจะต้องรีบบินให้สูงที่สุด พอบินสูงถึงระดับหนึ่งอ่ะอีกามันจะเริ่มหายใจไม่ออกมันก็จะร่วงลงมาเพราะว่าเหยี่ยวอ่ะมันเป็นสัตว์ที่บินสูงแต่อีกาไม่ใช่ เหยี่ยวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่บินสูงแต่อีกามันเป็นสัตว์ที่บินต่ำ พอขึ้นที่สูงอ่ะนกมันจะเริ่มหายใจไม่ค่อยออกมันก็จะร่วงลงมา คือเหมือนอ่ะพออีกาบินเกาะหลังเหยี่ยวได้นะมันก็จะ จิกหัวละจิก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 หัวจิกหัวจิกหัว จิกหัวจนเลือดออกนะจิกหัวปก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  ก็คือถ้าถ้าอีกาเจอเหยี่ยวอ่ะอีกาจะเข้าไปแกล้งเหยี่ยววิธีที่เหยี่ยวใช้กับอีกาคือบินหนี เพราะว่าถ้าเป็นอีกาฝูงหนึ่งอ่ะมันจะลุมจี ลุมจิก ถ้าเหยี่ยวไปเจออีกาสักห้าตัวไอ้ห้าตัวก็ลุมจิก ถ้าไปเจอถ้าเหยี่ยวบินไปเจออีกาหนึ่งตัวเนี่ยอีกาตัวนั้นอ่ะจะพยายามจะพยายามบินบินบินเกาะหลังเหยี่ยวแล้วก็จิกหัว เพราะว่าเหยี่ยวอ่ะมันเป็นสัตว์กินเนื้อไง นก นกที่มีขนาดเล็กกว่านกพิราบนกกระจอกอะไรพวกเนี้ยเหยี่ยวมันจับกินได้ ก็คืออีกาเนี่ยมันก็เหมือนแบบนางเอกตัวจริงอะที่ว่าถูกมองเป็นนกเกเรเพียงเพราะว่ามันอะฉลาดและมี คืออีกาเนี่ยมันฉลาดและมันมีนิสัยร้ายกาจเนี่ย มันชอบอาละวาดดุดันไล่จิกไล่ตี ไม่ขี้ขลาดแบบนกสายพันธุ์อื่นอ่ะ คืออีกาเนี่ยมันไม่ขี้ขลาดแบบนกสายพันธุ์อื่น อีกาเนี่ยมันกล้าหาญมันฉลาด มันชอบอาละวาด มันกล้าหาญมันฉลาด มันชอบดุดัน มันไล่จิกไล่ตี คือนกชนิดอื่นอ่ะ เวลาเจอเหยี่ยวอ่ะจะบินหนี นกชนิดอื่นเวลาเจอเหยี่ยวจะบินหนี แต่อีกาเวลาเจอเหยี่ยวเนี่ย มันจะพยายามบินไปเกาะหลังเหยี่ยวและจิกหัว เพราะว่าถ้ามันบินหนีนะ ถ้าอีกาเวลาเจอเหยี่ยวแล้ว แล้วถ้าอีกาพยายามบินหนีนะ เหยี่ยวอ่ะจะจับกิน เพราะเหยี่ยวอ่ะมันเป็นสัตว์นักล่า เพราะเหยี่ยวมันกินกินได้ทุกอย่าง กินกบ กินปลา กินนก กินหนู กินกระต่าย กินงู กินจระเข้ จับปลากินลูกแพะ ลูกแกะ ลูกแมว ลูกสุนัข ลูกแมว ลูกคน เด็กทารกอ่ะ เด็กทารกตัวแดงๆมันก็จับไปกิน คนที่แบบมีลูกอ่ะ แล้วลูกถูกถูกเหยี่ยวจับไปกินอ่ะ ก็มี คนที่ชอบเหยี่ยวเนี่ย ก็จะมองว่าเหยี่ยวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดูสง่างาม เพราะว่าเหยี่ยวอ่ะเป็นสัตว์ที่มีรูปลักษณ์ดูสวยสง่างามเหมือนนกกษัตริย์ แต่อีกาเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่น่าเกลียด เป็นนกของแม่มด เป็นนกแข่ง อีกาเนี่ยถูกมองว่าเป็นนก เป็นนกของพวกแม่มด เป็นนกที่มีคำสาป มีอาถรรพ์ ร้ายกาจ อีกาถูกมองว่าเป็นสัตว์ชั่วร้าย ทั้งที่ความจริงแล้วอีกาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ฉลาดแสนรู้ เป็นสัตว์ที่มีนิสัยน่ารัก อีกาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีนิสัยน่ารักฉลาดแสนรู้ และสามารถฝึกสอน ฝึกสอนได้อะเหมือนสามารถฝึกสอนได้เหมือนสุนัขนะ เพราะมันฉลาด คนที่ชื่นชมเหยี่ยวก็จะมองว่าเหยี่ยวเนี่ย โดนแกล้ง คือเหยี่ยวอ่ะมันดูน่าเกรงขามไง เวลามันโดนแกล้งเนี่ย เวลาเหยี่ยวถูกอีกาแกล้งเนี่ย มันจะเฉยไง มันจะบินหนีอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่อยากเสียศักดิ์ศรีตัวเองโดยการไปทะเลาะกับสัตว์ ที่ต่ำต้อยกว่า คือเหยี่ยวเนี่ยมันจะชอบเจออีกาบินเกาะหลังและจิกหัว เป้าหมายของเหยี่ยวก็คือต้องบินให้สูงที่สุดเพื่อให้อีกามันขาดอากาศ มันก็เปรียบได้กับมนุษย์น่ะว่าคือเวลาเราโดนแกล้งเนี่ยสิ่งที่ดีเหมือนกับว่ามนุษย์ทั่วไปอ่ะจะมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่ว่ามีคนอ่ะพยายามกลั่นแกล้งเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพยายามจะสกัดดาวรุ่งเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนแบบมาหาเรื่องเราเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือว่าให้เราเนี่ยบินให้สูงที่สุด เหมือนกับว่ามีคนน่ะพยายามจะแกล้งเรา มีคนพยายามจะสกัดดาวรุ่งเรา มีคนพยายามจะหาเรื่องเราอ่ะ เราอย่าไปสนใจ คำคน อย่าไปสนใจเศษวาจา อย่าไปสนใจคำพูดที่มีแต่เจตนาร้าย ให้ทำตัวให้เหมือนเหยี่ยว เวลาเหยี่ยวอ่ะ มันเจออีกาแกล้งอ่ะ เวลาเหยี่ยวเนี่ย มันเจออีกาแกล้งอ่ะ มันจะพยายามบินให้สูงที่สุด เพื่อให้อีกาเนี่ยมันหายใจไม่ออก มันจะได้ร่วงตกลงมาเอง เปรียบได้กับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่ว่าตัวเราอ่ะเจอคนรังแกอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าตัวเราเนี่ยเจอเจอคนมารังแกอ่ะ ให้เราอ่ะบินให้สูงที่สุด คนที่ มันหาเรื่องกลั่นแกล้งเราอ่ะ มันจะทนไม่ได้แล้วมันจะร่วงตกลงมาเอง เมื่อมีคนอ่ะพยายามมากลั่นแกล้งหาเรื่องเราเนี่ย ให้เราอ่ะบินให้สูงที่สุดไปสู่เป้าหมาย เมื่อเราถูกคนแกล้งเนี่ย ให้เราอ่ะบินให้สูงที่สุด ให้ถึงเป้าหมาย อย่าไปสนใจคำคน อย่าไปสนใจคำพูดกันแนะกันแหนหรือคนที่คิดมาทำร้ายเรา ให้เราอ่ะบินให้สูงที่สุด ให้ทำตัวให้เหมือนเหยี่ยว พอเราบินสูง พอเราบินสูงที่สุดเนี่ย ไอ อีกามันก็ร่วงมาเอง คือเหมือนเวลาเราเจอแกล้งเนี่ย ให้เราทำตัวเป็นเหยี่ยว เวลาเราโดนแกล้งเนี่ย ให้เราทำตัวเป็นเหยี่ยว คือบินให้สูงที่สุด แต่ในทางกลับกันน่ะ คนที่ดูเหมือนจะเป็นคนดีอ่ะ บางทีอ่ะมันก็ชั่ว ไอคนที่ดูว่ามันร้ายอ่ะ บางทีอ่ะเขาทำเพราะว่าเขาต้องการปกป้องลูกเมีย บางคนน่ะ ถูกมองว่าเป็นอีกา เป็นคนชั่วร้าย เป็นคนไม่ดี บางมีหลายคนน่ะ ถูกมองว่าเป็นคนร้ายกาจ เป็นคนไม่ดี เป็นคนชั่วร้าย เพราะว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นคนชอบอาละวาด ชอบด่า ชอบไล่จิก ไล่ด่า ชอบอาละวาด คนภายนอกอ่ะ เขาไม่ได้มาเข้าใจเราไง คนที่เขามองภายนอกอ่ะ เขาก็จะมองว่าตัวเราเนี่ยเกเรไม่ดี นู่นนี่นั่น แต่เขาไม่ได้มองลึกๆไงว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เขาต้องทำแบบนี้ ทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องอาละวาด ทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องด่า ถามหน่อยว่าทำไมพวกเมียหลวงอ่ะ มันถึงชอบมีพฤติกรรมเหมือนโรคจิตอ่ะ เมียหลวงเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมโรคจิตนะ คือ จะมีพฤติกรรมแบบร้ายกาจมากอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาจะพยายามทำให้เมียน้อยกลัวไง ถ้าเมียน้อยกลัวมากๆอ่ะ มันจะได้เลิกยุ่งกับผัวเขาอ่ะ เมียน้อยมันจะได้เลิกยุ่งกับผัวเขา มันจะได้ ถอยห่างออกไปไง คือเมียหลวงอ่ะจะดูเหมือนคนที่มีพฤติกรรมโรคจิต เพราะเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยจะชอบด่าชอบกัดจิกชอบแกล้ง คนที่เป็นเมียหลวงเนี่ยจะมีพฤติกรรมเหมือนคนโรคจิต เพราะชอบหาเรื่องด่าชอบกัดจิก ชอบแซะชอบรังแกชอบละลานเมียน้อยตลอดเวลา คนที่เป็นเมียหลวงอ่ะวงเล็บบางคนอ่ะจะมีพฤติกรรมอ่ะดุร้าย ชอบด่าชอบกัดจิก ชอบแซะชอบตามละลานเมียน้อยตลอดเวลา เมียหลวงบางคนเฉพาะบางคนนะจะมีพฤติกรรมเหมือนคนโรคจิตคือชอบด่าชอบแซะชอบไล่จิกไล่กัด มีพฤติกรรมเหมือนอีกาเลยชอบด่าชอบแซะไล่จิกไล่กัด บางคนก็ตามไปตบตามไปทำร้ายตามไปด่า บางคนอะตามไปด่าตามไปอาละวาดตามไปทำร้ายอะเพราะอะไรเพราะว่า เขารู้ไงว่าเมียน้อยพวกเนี้ยน่ากลัว เขารู้ว่าเมียน้อยพวกเนี้ยจะมาแย่งผัวเขา เขารู้ว่าเมียน้อยพวกเนี้ยถ้าปล่อยไปนะเงินกูหมด เมียหลวงบางคนอ่ะฉลาดนะพอรู้ว่าผู้ชายไปมีเมียน้อยอ่ะจะพยายามหาทางอ่ะไม่ให้ผู้ชายมีเงินเหลือติดตัวเยอะ เพราะว่าถ้าผู้ชายมีเงินเหลือติดตัวเยอะผู้ชายอ่ะจะเอาเงินอ่ะไปปนเปื้อเมียน้อยหมดเมียหลวงบางคนอ่ะฉลาดเราคุยด้วยเนี่ยเรารู้เลยผู้ชายเขาบอกว่าผู้ชายหน้าตาหล่อแต่ไม่ได้รวยมากเงินส่วนใหญ่อ่ะเป็นเงินผู้หญิงทีเนี้ย ผู้ชายอ่ะเงินเดือนออกเมื่อไหร่จะต้องไปหาเมียน้อยทีเนี้ยตัวเมียหลวงเนี่ยเขาจะแบบมีวิธีคิดน่ะที่จะทำให้ผู้ชายอ่ะไม่มีเงินไปให้เมียน้อยเขาก็จะเอาลูกเนี่ยไปเรียนพิเศษไปเรียนว่ายน้ำไปเรียนเปียโนไปเรียนเอ่อไปเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเรียนนู่นเรียนนี่เต็มไปหมดเลยคือเขาก็จะให้ลูกเนี่ยไปเรียนพิเศษเต็มไปหมดเลยจนลูกมันไม่ไหวอ่ะ ก็คือว่าเมียน้อยอ่ะมันอ่ะจะโกรธเมียหลวงเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยหาเรื่องให้ผู้ชายต้องเสียเงินเสียเงินโดยที่ว่าเมียหลวงเขาก็รู้เมียหลวงอ่ะฉลาดมันรู้ว่าผู้ชายอ่ะรักลูกมาก คือทางทางเมียหลวงเขาก็จะพยายามพูดเนี่ยว่าอยากให้ลูกเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียอยากให้ลูกไปเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นอยากให้ลูกเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำจะได้ไม่จมน้ำตายนู่นนี่นั่นจนผู้ชายอ่ะไม่มีเงินจะให้เมียน้อยเพราะว่าผู้ชายบอกว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยส่งลูกเรียนพิเศษ แล้วเมียหลวงมันเมียหลวงมันฉลาดไงมันรู้ว่าเมียน้อยอ่ะจุดประสงค์ของเมียน้อยอ่ะคือเมียน้อยมันต้องการเงินเพราะฉะนั้นเมียหลวงอ่ะก็เลยตัดท่อน้ำเลี้ยงโดยการแบบว่าเออให้ผู้ชายเนี่ยเสียเงินให้ลูกให้ลูกให้ลูกเพราะว่าผู้ชายเป็นคนรักลูกมากเงินทุกบาทที่ผู้ชายหาได้อ่ะถ้าจ่ายให้ลูกก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าผู้ชายอ่ะรักลูกมากถ้าลูกขออะไรอ่ะได้หมด ทีเนี้ยเมียน้อยมันทนไม่ไหวมันก็เลยต้องเลิกไป คือคือพฤติกรรมของอีกาเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของเมียหลวง ส่วนพฤติกรรมของเหยี่ยวเนี่ยควรเอามาใช้กับคนที่ว่าเข้ามารังแกเราพยายามจะกลั่นแกล้งสกัดดาวรุ่ง อีกาทำไปอ่ะเพราะว่าอีกาเนี่ยต้องการปกป้อง รังของมัน เพราะว่ารังอีกาเนี่ยมันจะมีนกเยอะ อีกามันไม่ใช่สัตว์กินเนื้อไง แต่อีกากินได้ทุกอย่างนะ เศษไก่เกศเศษอาหาร เศษไก่ย่าง เศษอะไรเงี้ย อีกามันกินได้ทุกอย่างเหมือนนกพิราบ นกพิราบกินได้ทุกอย่าง อีกาก็กินได้ทุกอย่าง อีกากินผลไม้ อีกากินผัก อีกากินพืช อีกากินไก่ย่าง เศษอาหารมันกินได้ ทีเนี้ย เวลาเหยี่ยวเนี่ย เหยี่ยวอ่ะมันเป็นสัตว์ที่ชอบกินลูกนก เวลาเหยี่ยวอ่ะเข้าไปใกล้รังของอีกาเนี่ย อีกาสิบตัวจะลุมเลย ลุมแกล้ง ลุมไล่จิก ไล่กัด ไล่ตี บินไปเกาะหลัง แล้วก็ พอบินไปเกาะหลังได้แม่งก็จิกแล้วจิกหัวจิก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 ป๊อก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  เหยี่ยวกลัว เหยี่ยวก็เลยจะไปจับนกพิราบกิน ไปจับนก นก เอ่อ นกอย่างอื่นกินอะที่มันไม่ดุ คนอ่อนแอมักจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ฉลาด คนที่อ่อนแอมักจะตกเป็นเหยื่อของคนที่เข้มแข็ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ